บิวบิวไอบิวแล้วไอบิวบ้า
น้ำท่วมน้ำมันท่วม
อ๋อเราด้วย
ท่วมมาเลย มาเป็น
ต่างคนต่างว่าต่าง
เอาแล้ว
เรา
ตัด ตะวันตัดเลย ว่าต้องตัดน้ำแข็งใหม่แล้ว ทำอะไรพี่ ตะวันตักอ่ะ
วิดีโอวิดีโอ เฮ้ยเท่เท่ วิดีโอวิดีโอ
เอาวิดีโอเลยเหรอพี่ไม่ดีเลย นี่ถ่ายข้างหลังเสื้อด้วย ข้างหลังเสื้อ
อ๋อถ่ายต้องถ่ายที่หลังเสื้อด้วย อันนี้อะไรอันนี้อันนี้สมาชิกอันนี้ประธานอันนี้ประธาน
ร้องกันร้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนูยังไม่มีแก้วใช่ไหม
เอาพี่เจไปมา
ตายมีแก้วเปล่า ตาย มีแก้วเปล่า มีแก้วเปล่า
ไปไม่รอไปไม่รอ
รอเฮีย ผมหมาไง หมาเจอ ไงเนี่ย
วัยรุ่นอย่างเงี้ย
ไม่ขออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันไม่ว่าง
นี่มึงบอกว่าจะให้เราส่งกลับรถเมล์
เออเดินกลับกลับรถเมล์
เอาดิไม่ส่งดีกว่าว่า
ไอ้ขอให้สีดำเลยนี่ featuring กับท็อปเลยนะ
ได้เลย
ใครจะเป็นใครจะเป็นใครเป็นวงไหนเนี่ย
ต้องเป็นพาราดอก
อ่า
เป็นลุลาก็ได้
ไอ้ ต่อไป
ว่าแล้วชมพูเล่นเลยสองคน
ไงมี
เขาแซวเล่น
คิดว่าเครื่อง เอาพี่ต้าว่าไง
นั่งตั้งหลายคน
พี่ต้าไม่ขึ้นนะครับ เฮ้ยพี่ไหนพี่ เอาพี่ต้ากลับเหรอ
ไอ้พี่ต้ากลับมาแล้วว่ะ มึงต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยน
ตาก่อนพี่ถ่าย
เอาแต่ไป จะเขาจะเขา
ช่วงนี้เหมือนรู้เรา
โอ้รู้ลา
คอนเสิร์ตเยอะเสียงไม่มี
อันเสียไม่มี
ลม
โอ้รู้ลามาเอง
สงสารรู้เรา
รู้ลา โอ้รู้ลามาเอง พี่ต้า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 มา พี่รู้ลารู้ลามา พี่ต้ามา รู้ลารู้ลามา อ๋อเปิดบ่อยไงเสียงปรับไม่ทัน
เหนื่อยดิเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
หนูมีแทงกูด้วย ฆ่ากูเลยเนี่ย โอ้โหเหนื่อยเลย ไอ้ชงชงให้ ชงให้เพื่อนหน่อยดิ
เฮ้ยแบงค์ใครสบายเลยนี่เกิน
ไอ้นี่ไม่นี่ไม่ใช่ว่าต้องมาลงมาอะไรไม่เอานะเอา สดๆไปเลย งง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 
ทำไมกระติกน้ำแข็งต้องมาอยู่ตรงหน้ากู
เอาก็เกิดปีชงไม่ใช่เหรอ โอ้โดนโดนโดน
มันเล่นแค่นี้มันหาแล้ว ไม่เล่นอะไรปักเก็ตกิน
ก็ป่า
อุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์เตรียมไอ้เหี้ยพร้อมอ่ะไอ้เหี้ยมันจะได้ยินเสียงแอร์ในห้องเลย
สัตว์
เออ
โอ้โหพี่บ่าวเลยฮะ
เออ
แม่แม่แม่ต่ายมาแล้วยกของมาเลย
แม่ตายมาแม่ตายมา
ของที่เก็บเอาไว้อะเอาไว้เอาให้ตาย
เนี่ยตายมาแล้วแม่
ตายอยู่คนเดียวเนี่ย
แม่
เออแม่รอตายอยู่เนี่ยตาย
แม่รอต่ายคนเดียวเนี่ย
แม่รอตายอยู่เลยเนี่ย
พี่ตูนหน่อยพี่ตูน
ปลายทาง
ไอ้นัทนัทไอ้นัทร้องเพลงนี้เด้อ เจ็บจนวันนี้
เอาเร็วพี่ซูมนั้นเลยเนี่ย
ฉันยังยิ้ม หัวเราะได้ทุกนาทีไอ้แบงค์เอาเนื้อเพลงมา
อ๋อนักร้องอยู่นี่
เนื้อเพลงกระดาษสีขาวอ่ะ
ก็ชีวิต
เฮ้ยเอาเอาเอาเนื้อเพลงเอา
ที่ไม่มีคนอื่นเป็นไรไป
กากา
พี่ยังไม่ได้ฟังข้าวมันไก่นะวันเนี้ย
ปิดแล้ว
ปิดแล้วเหรออ๋อโดนด่า
มันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา
ไม่เห็นอยากไปเลย
ไม่เอา
ออกกาวไม่คิดมากอ่ะคือ ว่าเลย
อะไรนะ
แบงค์บอกบอกพี่ให้หยุดถ่ายเลย
ทำไมอ่ะ
ถ่ายอยู่เนี่ย
ถ่ายดิตั้งแต่รู้ราวเมื่อกี้
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวร้องให้เพลงอะไรก็ได้
โอ
กูร้อง
้ เอาจะไปเที่ยง เที่ยงคืนยี่สิบห้า
ร้อน
เฮ้ยเอาเซ็กซี่ดิ นี่เมย์เต้น
เฮ้ย บ้าอะไรไงอ่ะ
เที่ยงคืนสิบห้านาที
กับวันที่ฉันนั้น
เฮ้ยปรับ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 กล่องนะ
สีเดิมเธอ
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วบ้าน เฮ้ย มึงโดนมาไอ้มึงโดนเนี่ย
เอายังอ่ะ
เธอจะสบายดีไหม ตอนนี้เป็นอย่างไรลูกขาดอะไรไปรู้สึกบ้างไหม ว่าเธอเธอจะสบายดีไหม ที่นี่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่มีฉัน
พี่ปีนี่นะ
เป็นไง กลับไปเถอะกลับไปเถอะ พี่ขอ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 พี่ตูนได้ไหมพี่ตูนอ่ะพี่ตูนเลยเวอร์ชันพี่ตูนเลย
เรียกแม่ จะรอแม่กิน
ไม่บอกโอ้ยผ่านไป จะผ่านมาแม่ก็ยัง เฝ้าคอย นับวันเวลาจะโตแล้วไป สร้างครอบครัวใหม่ไม่หันมา สนใจแม่เลย ขอเสียงวงนู้นหน่อยเนี่ย แม่จะนอนเลี้ยวรักรักเธอรักจริงสิ่งใด แม่หนอแม่หนอรักรัก
หมาเห่า
ทำลายให้ลูกเจ็บ
วงนี้ร้องหมาเห่าเลย
ทำงานหนักให้ลูกสบายเมื่อเธอโตใหญ่เป็นคนดี ตอบซึ้งตอบซึ้ง แม่จะห่วงหัวคิดถึงดวงใจลูกสาวเวียนหาแม่บ้างสิ แม่อยู่เงาเงาเดียวดายเฝ้าคอย